สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้ากลับมาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ ก่อนอื่นครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับ เป็นเพียงแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ หวยลาวพัฒนามื้อนี้ประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เป็น เลขลาวเด่นมื้อนี้ครับตามตำราทักษาโบราณครับเป็นตามตำราทักษา พารวยล่ะครับ ครับเลขเด่นทักษามื้อนี้ก็มี เจ็ดหกสี่หนึ่งแปดครับ เจ็ดหกสี่หนึ่งแปดครับ จับเป็นสามตัวครับ เจ็ดหกสี่หกสี่หนึ่งสี่หนึ่งแปด เจ็ดแปดหก สี่แปดเจ็ดครับ เดี๋ยวสิเน้นอีกทีครับ ครับ จับเป็นสองตัวครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับมือนี้อยู่ทางนอกครับ เจ็ดหกเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด หกสี่หกหนึ่งหกแปด สี่หนึ่งสี่แปด หนึ่งแปดครับจับออกมาเป็นสองตัวแล้วครับ เดี๋ยวสิตัดให้อีกทีหนึ่งครับ วิ่งรูดครับ วิ่งรูดสองตัวให้เจ็ดกับแปดครับ ตัวเดียวเน้นๆครับตัวเดียวเน้นๆแปดครับมือนี้ อย่าลืมกลับสลับตัวเด้อครับ ครับเน้นให้ครับ สามตัวกับสี่หนึ่งแปดครับกับเจ็ดแปดหกครับ สองตัวกับเจ็ดหกเจ็ดแปดหกแปดสี่แปดหนึ่งแปดแล้วครับ เน้นๆครับเน้นๆเจ็ดแปดครับเน้นเจ็ดแปดครับถ้าตัวเดียวแปดครับ ขอบคุณที่เขามารับชมครับมื้อนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆกับหวยลาวพัฒนาครับ สวัสดีครับ